ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังสายตลาดนักเตะออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวนิโก้ กอนซาเลซกองกลางชาวสเปนจากปอร์โต้ด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโร โดยนักเตะเตรียมเดินทางมายังอังกฤษเพื่อตรวจร่างกายก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ กอนซาเลซเป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและตัวกลาง ซึ่งตรงกับความต้องการของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่กำลังมองหาทางเลือกเพิ่มเติม หลังจากโรดี้ต้องพักยาวจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2024 ดีลนี้ยังเป็นข่าวดีสำหรับบาร์เซโลนา เพราะพวกเขาจะได้รับส่วนแบ่งค่าตัว 40%จากการย้ายทีมของกอนซาเลซตามเงื่อนไขที่เคยตกลงไว้เมื่อตอนปล่อยตัวเขาไปปอร์โต้ในปี 2023 ด้วยค่าตัวเพียง 8.5 ล้านยูโร สำหรับผลงานในฤดูกาล 2024-2025 กอนซาเลซลงสนามให้ปอร์โต้ไปแล้ว 29 นัดทำได้ 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์และกำลังเตรียมตัวเปิดตัวกับเรือใบสีฟ้าในเร็วๆนี้ แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ